ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ
โอ้ได้ buff ความเร็วพื้นฐานมากับอะไรนะ buff ของเชสช็อกอ่ะมันเรียกว่าอะไรไม่รู้อ่ะนะครับมา รีโอ้ เราดูจะเป็นตัวที่วิ่งเร็วมากแล้วตอนนี้เอา1หรือ3ดีวะ3ไหมเผื่อเราไปต่อยอดตอนไม้6ไม้6เลือก buff เป็นความเร็วนะครับมาไม้แรกเป็นแต่แค่เรามันไม่มีอีเวนต์อ่ะไม่มีอีเวนต์ผมไม่รู้อ่ะผมเห็นไอ้ buff เชสช็อกนะมันมีคนรู้จักผมเตือนว่าเอ้ยไอ้ซันนี่ไอ้ป้องไอ้ buff เชสช็อกเนี่ยถ้าเล่นแล้วก็คอนเทนต์แน่นอนเพื่อนหยิบมาก็อัดคลิปได้เลยผมก็แบบเฮ้ยมันจะขนาดนั้นเลยเหรอวะผมจะลองดูสักหน่อยว่ามันจะขนาดไหนเชื่อว่าไอ้ buff เชสช็อกอ่ะ เขาบอกว่าคอนเทนต์มันก็เท่าที่ผมดูก็ไม่เท่าไหร่นี่ หรือว่ามันมีอะไรแปลกๆหลังจากนี้วะ ตอนนี้87ล้านนะครับสมบัติก็เฉยๆทั่วไปนะครับ จริงตอนนี้เนี่ย buff เราดูมีความเร็วจ๋าเลยนะเพราะว่ามันเหมือนต้นเกมอ่ะมันมีไอตัวสละ buff เป็นถึงสละประกาศลืมไปผมสละแล้วมันไม่มีประกาศจับอยู่แล้วนี่หว่าลืมนะครับฉะนั้นเนี่ยคือเราไม่ต้องแคร์ประกาศจับแล้วเพราะว่าเราสละไปเอา buff ไอ้อันนั้นแล้วที่มันมี buff กง buff ก่ออะไรพวกนั้นอ่ะนะครับ มาครับน้องแครอทก็ไม่มีอะไรมากก็มีแต้มเด้งก็คือจากไอตัว buff ที่เราได้มาในส่วนแรก มันจะมี buff ที่มันจะมีอยู่3 buff อันนึงเป็น buff เกราะอันนึงเป็นความเร็วน่าจะความเร็วเคลื่อนที่นะไม่น่าจะใช้ความเร็วเกมแล้วก็อันนึงเป็นคะแนนเด้งแต้มตามความเร็วนี่แหละนะครับ ซึ่งผมก็เลยคิดไงถ้าไม้6เราเล่นเป็นตัว สายลูกไฟอ่ะมันจะได้วิ่งเร็วจัดๆไปเลยเนี่ยก็ดูดีแล้วก็เราค่อนข้าง safe ตรงที่ว่าเรามีโล่นะแล้วมันโล่แบบว่าเฮ้ยถ้าไม่มีโล่มันค่อนข้างคือเวลาเราเจอเซตที่มันวิ่งผมเพื่อกรณีแบบเราซวยมากเพราะว่าเราเคยเล่นที่แบบวิ่งเร็วมากบางครั้งนะครับเราลงหลุมมันจะดีกว่า <laughs> บางครั้งลงหลุมเนี่ยมันก็อาจจะดีกว่าการชนในบางครั้งคือบางครั้งเนี่ยเราได้ debuff ที่มันชนแล้วเสียเลือดเยอะไงฉะนั้นการลงหลุมอะไรเงี้ยมันหมดเลือดน้อยกว่าสมมติถ้ามีโล่นี่คือโคตร safe แบบของดีอ่ะของดีจริงๆเลยนะครับนี่อันนี้เรามี buff ไปที่ลูกไฟมาเมื่อกี้มันเหมือนพุ่ง auto เลยนะครับตอนนี้อยู่อันดับ6แต่คือถ้าเราได้ buff ไอเซตเมื่อกี้มาอันแรกมาเท่ากับว่าในตอนนี้เนี่ยในทุกๆไม้เนี่ยแต้มเราก็น่าจะเป็นแต้มที่เฉลี่ยดีหมดเลยอุ้ยถึงบอกว่าถึงอยู่ ไม่ถึงนี่ต้องรีนะครับ <laughs> ตอนนี้อันดับ2เฮ้ยน่าจะอันดับ1สบายนะครับอันดับเราดีทุกไม้อยู่แล้วทรงเนี้ย ตอนนี้500ล้านครับ ลุยลุยลุย โอเคครับ518ตอนนี้เราไม่ต้องดูประกาศจับเราก็ดูแค่บัฟในระหว่างทางก็พอโอ้ ผมว่า ขอลองรีดูก่อน รีก่อนดีกว่า ไม่น่ารีเลย <laughs> โอเค เอา เลยแหลกก็ได้มั้งเพิ่มคะแนนเหรียญนะครับเพราะว่าไอ้ buff เชอรี่ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยดีขนาดนั้นเสียดาย buff ตอนแรกจัง ไหนไอ้นี่คืออะไรอ๋อเช็ดช็อคทำอะไรได้อะ วิ่งเร็วกว่านี้เหรอ อ๋อ4 กับ 2เป็น8 กับ 4โอเคเข้าใจแล้วมันเป็น buff โอ้โห ผมเข้าใจทำไมเพื่อนผมมันบอกว่าเอ้ย buff นี้ content มันคือเพิ่มคะแนนแต้ม แล้วก็เพิ่มความเร็วเกมความเร็วเกมนะครับไม่ใช่ความเร็วเคลื่อนที่คือถ้าความเร็วเคลื่อนที่เนี่ยมันก็จะเก็บเยลลี่ตามด่านได้มากขึ้นใช่ไหมระยะไกลขึ้นอะไรพวกนั้นแต่ความเร็วเกมไม่ใช่นะความเร็วเกมคือเล่นยากขึ้น มันคือผมมองว่าความเร็วเกมเนี่ยมันไม่ได้ทำให้แต้มขึ้นแน่นอนแหละเพราะมันไม่เกี่ยวความเร็วเคลื่อนที่ถามว่ามันเล่นยากขึ้นไหมถ้ามันไม่มากเนี่ยมันก็ไม่เท่าไหร่แต่ถ้ามันช้าเนี่ยมีปัญหาแน่เพราะว่ามันจำได้ผมจำได้มันเคยมีบางซีซั่นที่แบบมันมี debuff เป็นความเร็วเกมช้าลงแล้วแบบเล่นยากอ่ะเล่นงง คือถ้ามันติดลบไม่มากหรือเร็วกว่าเดิมไม่มากอ่ะเล่นไหวแต่ถ้ามันมากเกินไปไม่ว่าจะเร็วขึ้นมากเกินหรือช้าลงมากเกินอะไรเงี้ยมันจะเริ่มตึงๆมือเราแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็คือโอ้โหเริ่มโอ้แล้วมันจะไปสุดที่ตรงไหนวะมันจะรีทุกไม้เลยวะตอนนี้เราเข้าไม้สองนี่มันก็เพิ่มความเร็วเพิ่มไปเรื่อยๆแล้วนะ เรากดหยุดได้ไหมแบบไม่เอาเพิ่มแล้วอะไรเงี้ย แต่ผมว่าถ้า buff ทรงนี้นะถ้าเดานะถ้ากดหยุดเนี่ยนั่นก็คือแบบเสียไปเลยอ่ะหมายถึงว่ามันต้องคือจุดประสงค์ของ buff มันน่าจะอยากให้เราแบบท้าทายอะ challenge ตัวเองอยากให้เล่นเร็วขึ้นเรื่อยๆฉะนั้นผมเดาว่าไม่น่าจะมีจุดหยุดเอาว่าผมก็อยากรู้เหมือนกันจะสุดขนาดไหนเดี๋ยวเราไปสุดทางเลยไปสุดทางเลย งั้นผมต้องเผื่อก่อนละกันผมเผื่อก่อนผมว่าเราเคยมีปัญหานี้แล้วเดี๋ยวถ้าไม้หลังๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเริ่มวิ่งเร็วเกินไปแล้วแบบผมเล่นไปพูดไปไม่ไหวเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมจะอัดแต่ตัวเกมมาแล้วผมว่าพากย์เสียงย้อนหลังนะแต่เดี๋ยวบอกอีกทีว่าเดี๋ยวเริ่มไม้ไหนไม้ไหนที่เราเริ่มไม่ไหวนะครับตอนนี้ยังชิวๆอยู่ชิวๆอยู่มันต้องมีสักไม้นะมันต้องแบบผมว่าสักถ้ามัน stack เรื่อยๆอ่ะแล้วมัน2เท่าเรื่อยๆอ่ะ เดี๋ยวไม้7ไม้8เนี่ยก็น่าจะเริ่มตึงๆมือแล้วนะผมน่าจะต้องไปพากย์ย้อนหลังเอาแล้วนะอย่างนั้นอ่ะถ้ามันเร็วเกินไปอ่ะตอนนี้อันดับ1อยู่สบายๆนะครับ ต่อ ลี จริง buff เมื่อกี้อัน3ก็โอเคนะเพิ่งมาสังเกต อันแน่ผมว่า speed โอ้ย เราไม่ได้เอาแต้มจากในส่วนเยลลี่หมีขนาดนั้นมาเลย ตอนนี้คือนะไม้6ก็ยังยืนเป็นไหนขอดูอันนี้คือเพิ่มอีกเนาะเพิ่มทุกไม้จริงด้วย จากเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่อ่ะโอ้ยเอาเป็น12กับ6อุ้ยเพิ่มมาครึ่งหนึ่งนะ ครึ่งหนึ่งเอ้ยโอ้โหได้ buff <laughs> ความเร็ว 12% มา ผมบอกเลยว่า ไม้ผมว่าผมให้ตั้งแต่ไม้7เป็นต้นจริงๆตั้งแต่ไม้6ก็ได้แหละเดี๋ยวขออนุญาตนะครับชี้แจงล่วงหน้าเลยเดี๋ยวตั้งแต่ไม้ที่6เป็นต้นไปนะครับ6 7 8 9 10เนี่ยผมขออนุญาตเล่นแล้วมาพากย้อนหลังนะครับไม่ไหว ดูแล้วไม่ไหวแน่ตอนโอ้โหนี่ตอนนี้ก็เริ่มเร็วแล้วนะผมว่ามันก็เริ่มแล้วนะไม่แล้วก็ส่วนหนึ่งด้วย ก็คือมันมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเวลามันเร็วมากๆเนี่ยคนดูงงดูไม่รู้เรื่องฉะนั้นเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมขอดูก่อนเอาไงดีวะไม้นั้นผมอาจจะตัดบ่อยหน่อยไหมอาจจะไม่รู้อ่ะเดี๋ยวขอดูก่อนไม่ก็ไม้แรกๆเนี่ยอาจจะไม่ต้องเล่นอะไรมากแบบว่าเอ้ยเราอาจจะผมอาจจะไม่ได้พากหลอดเพราะเดี๋ยวเราเก็บ energy ไว้ดูไม้หลังๆก็ดีนะเป็นไอเดียที่ดีนะเราไม้หลังๆจะได้เอาแบบเร็วๆไปเลยนะครับไหนๆก็ขนาดนี้แล้วเดี๋ยวคลิปนี้ผมอาจจะตั้งชื่อคลิปว่าระวังอ้วกนะครับ แม่งเอ้ยยังไม่ทันจะถึงผมก็เห็นภาพแล้วอ่ะไอ้บีจีได้ 12% อีกนะจริงๆเราสามารถเลี่ยงภาพนั้นได้นะครับโดยการที่ไม้หกเราไปเล่น buff อื่นแต่แบบเฮ้ยมาขนาดนี้แล้วอ่ะคอนเทนต์เดคอนเทนต์เดคอนเทนต์เดจัดไปนะเมื่อกี้จบอันดับหนึ่งโอ้ยอัศวินเก็บไว้ก่อนเอ้ยเหลือเลือกผมว่ารีหา buff ก่อนดีกว่ายังคอนเทนต์ได้มากกว่านี้ รีดีกว่าผมจะได้วิ่งเร็วๆอ่ะวิ่งเร็วๆอ่ะมาดิ นั่นแน่ อาจจะตัวนี้นะเอาแต้มนะผมว่าไอ้ buff หมากฝรั่งไม่ค่อยมีผลอะไรมากอะตัวใหญ่วิ่งเร็วเราไม่ได้ตัวใหญ่บ่อย ฉะนั้นก็เอาแต้มไปนี่มันเด้งจริงแล้วอะทีละ 50% อ๋อเราเฮ้ยใครจะขี้ขาดผมไม่หรอกลุยต่อเลย นี่16กับ8นะครับผมมาอันนี้อะไรอีกเนี่ย เห็นคุกกี้กำลังกลัวอยู่ทำไงดีได้ buff โอ้โห buff กาครับไม่ได้ใช้ ไม้นี้ไม่น่ามีอะไรมากนะผมคิดว่าคือก่อนหน้านี้ไม้เมื่อกี้เราก็อันดับหนึ่งผมคิดว่าไม้นี้เนี่ยเราคงยังรักษาอันดับหนึ่งได้เพราะว่านี่ก็เริ่มเร็วแล้วนะเพิ่งไม้สี่เองนะลูก สยองอ่ะผมบอกเลยว่าคลิปนี้สยองแน่ ตอนนี้เนี่ยสมบัติเนี่ยโอ้ยเราไม่มีกระโดดไม่ต้องเล่นอะไรชิวๆชิวๆนะครับแต่พอมันไม่ต้องเลือกประกาศจับนี่มันก็เป็น feel อีกแบบหนึ่งเลยเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมมี test ที่เป็นแบบประกาศจับไปก็ปรับตัวอยู่แต่พอมาอันนี้เป็นไม่ต้องประกาศจับก็แปลกๆหน่อย <laughs> อันนี้นี่นะครับ203 ล้านนะโอ้ยโอ้โหวิ่งไม่ทันอะไรก็อันดับหนึ่งแล้วอ่ะ buff เรา full ขนาดนี้นะ buff แบบแน่นๆเดี๋ยวไม้หลังๆก็แน่นกว่าดีเพราะวิ่งเร็วจ้าโหไม้นี้ก็700 ล้านนะครับนำมาเยอะมากเลยเพราะว่าเรานำตั้งแต่ช่วงต้นไม้แล้วอ่ะเอาวะไม่เป็นไรไม้หลังๆเผื่อเราภาพมันเร็วเกินแล้วก็ ถือว่าไม่จะเรียกว่านำก็ไม่เชิงเพราะว่าเดี๋ยวคนอื่นๆแต่เขาก็จะมาค่อยๆมาอยู่แล้ว เฮ้ย หรือว่ารีก่อนดีวะผมว่ามันเร็วเกินไปว่าวะ ขอก็เดี๋ยวขอเบรกก่อนมันเร็วผมรู้สึกมันเร็วเกินไปแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเร็วเพิ่มขึ้นผมคือผมไม่อยาก cancel ใน buff นั้นอ่ะอุ้ยสตรอเบอรี่คือถ้าเรา cancel buff นั้นเนี่ยผมยังไม่ได้ดูโพยนะแต่น่าจะเสีย buff ความเร็วทั้งหมดไปถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยนะผมเดาไม่ได้ดูโพยอันเนี้ยอุ้ยมาขอ buff โล่ อะไรวะเนี่ย ผมก็เลยคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวก่อนอะไรเนี่ยมันเด้งเต็มอ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไร คือผมก็เลยคิดว่าเอ้ยผมว่าอันนั้นมัน content น่ะไอเนี่ยไอ้ buff นี่ content เก็บไว้ดีกว่า คือถ้าผมไปเล่นไอ้ buff อันนั้นนะ ได้ buff rare อะไรเนี่ยโอเคคือถ้าผมไปเล่นไอ้ buff ไอ้ความเร็วอันนั้นที่อยู่กับนักแปรธาตุอะผมว่าเดี๋ยวไอ้ buff ไอ้เชช็อคผมอาจจะไม่ไหวแล้วอาจจะต้องรีคือมันเร็วมันก็สนุกแหละแต่ถ้ามันเล่นไม่ไหวมันก็ไม่ไหวไงกลัวจะเป็นอย่างนั้นก็เลยข้ามมาหน่อย soft ลงหน่อยประมาณหนึ่งแล้วกันแน่นอนครับไม้นี้เล่นจบก็อย่างที่หนึ่งผมรีไปรอบนึงนะเพราะว่าเล่นรอบแรกมีพลาดอะไรนิดหน่อย ตอนนี้เรา เข้าสู่ไม้ที่6เนาะใช่ไหม โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผมเลือก buff เดี๋ยวหลังจากนี้ผมสารภาพผมบอกกันตั้งแต่ตรงนี้เลยเดี๋ยวผมจะพากย้อนหลังเอาเพราะมันน่าจะเร็วเกินจนผมเล่นไปพากไปไม่ไหวแล้วสมาธิผมไม่น่าจะไหวฉะนั้นเดี๋ยว เริ่มเลยโอเคครับอันนี้เป็นการพากย้อนหลังเอาแล้วนะไม่ได้แบบว่าเล่นไปพากไปนะนี่แจ้งก่อน โอ้แต่ละอัน <laughs> โอ้ น่าจะต้องตอนนั้นผมน่าจะเลือกปลาไหลมานะครับปลาไหลคือตัวอื่นมันไม่ได้แล้วอ่ะปลาไหลมันมันวิ่งเร็วก็จริงแต่แบบเฮ้ยมันก็พุ่งพุ่งปุ๊ดปุ๊ดปี๊ดปี๊ดนะครับผมจำได้เลยนะตอนนั้นเนี่ยโอ้โห speed มันแบบว่ามันเริ่มเร็วแรงทะลุนรกแล้วความเร็วเกมอะดูผมอยากให้ดูจริงๆจำได้ตอนเล่นแบบโอ้โหเนี่ยคุณดูดิตัว skill ที่โคตรสยองเลยอ่ะมันเร็วมาก เนี่ยโอ้โหโอ้โหเนี่ยบางทีผมไม่กล้ากระโดดขึ้นไปข้างบนนะแบบว่าเสียวคุมจังหวะไม่อยู่เนี่ยนะครับ มาปั๊บปั๊บปั๊บโดดมานี่เก็บเยลลี่มาครับมันเร็วจริงมันเร็วจริง <laughs> ไม่ทันน่ะไม่ทันน่ะโอ้โห เนี่ยโอ้ยพุ่งมาตอนนี้200เท่าไหร่จะ300นะครับสมบัติไม่ได้เอื้อเลยนะไอ้ไม้เนี้ยได้แต่อะไรมาก็ไม่รู้เนี่ยวิ่งแป๊บแป๊บผมแซงแล้ว นี่เห็นไหมเห็นไหมแต่มันจะมีผมแบบว่าตอนนั้นที่ผมเล่นนะผมเดาได้อย่างหนึ่งเลยคือไอ้เบรกเอาเนี้ยด่านสุดท้ายแต้มมันน้อย แล้วโอ้โหเรา buff ขนาดนี้นะแม่งจะเข้าด่านสุดท้ายเร็วมากไอ้ช่วงสักผมว่าถ้าจะไม่ผิดนะไม้8บางแต้มน่าจะนำโดดมากเพราะมันอยู่ในด่านที่แต้มเยอะ7-8แถวๆเนี้ยแล้วหลังจากนั้นก็ไม่แล้วนะครับอาจจะมีเหลือไป9หน่อยนะแต่ไม้10เนี่ยจะได้ว่าแต้มมันไม่ค่อยดีขนาดนั้นแหละ ว่าไปเนี่ยอันนี้ก็พูดไปนะครับเร็วปี๊ดเร็วปี๊ดไม้6นี่ก็คือแบบขึ้นมาพันล้านแล้วนะปกติกว่าเราจะพันล้านนี่ต้องใช้ stack ประมาณนึงใช่ไหมเพราะว่าเราต้องรอ buff ไปประกาศจับแต่นี่คือแต้มเรามาเลยนะครับมีเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยแหละจากไอ้นั่นแหละนะครับ ตรงนี้มีลูกไฟไหมลูกไฟเนี่ยโอ้โหพุ่ง speed ปุ๊บปั๊ดปุ๊บปั๊ด นี่ด่านนี้ก็แต้มเยอะไอ้ด่านเนี้ย นะครับเคลียร์ไป นี่ครับ ปาดมายังผมอยากได้เลมอนมากเลยนะแต่ผมจะไม่ spoil นะครับว่าเอ้ย7 8 9 10เราได้เลมอนหรือเปล่า หรือได้ตัวอะไรเด็ดๆหรือเปล่าเพราะถ้ามันลิ่งเว่งเร็วขนาดนี้มันมีหลายตัวที่เอ้ยเล่นแล้วมันบันเทิงอยู่นะ นี่นะครับ เนี่ยไม้เนี้ยผมตอนที่ผมเล่นนะผมไม่เท่าไหร่นะคือแบบว่ายังไม่ค่อยลายตาสักเท่าไหร่ยังไหวๆชิวๆอยู่นะครับ แล้วก็ตอนนั้นผมเล่นนะผมพลาด bonus time แล้วเพิ่งมาเห็นตอนก่อนที่ผมจะเตรียมพลาดย้อนหลังนี่กูพลาด bonus time ว่ะ ทำอะไรไม่ได้มันเร็วว่ะมองไม่ทัน ลืมไปตอนนั้นอ่ะ นี่ก็เลยกดต่อเลยก็ตอนนั้นไม่รู้ตอนนั้นไม่เห็นจริงๆนะครับหัวนี้ไม่ได้ อันนี้มันแม่เหล็กเหรียญไม่ใช่ถ้าได้แม่เหล็กธรรมดาก็โอเคนะมันวิ่งเร็วมากเพราะว่าถ้ามีมันก็จะช่วยเก็บเพราะว่าเรา ผมว่ากระตุยผมจำได้เพราะว่าเราอะ pattern ในการวิ่งเราอะจะไม่ได้เหมือนปกติมากขนาดนั้นเพราะว่าเราเร็วทั้งเกมเร็วทั้งวิ่งอะไรเงี้ย reflex เราไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นเนี่ยผมแบบว่าคือจริงๆเราก็เห็นนรกอยู่ข้างหน้านะแต่แบบเราไปต่อไงเราเดินเข้าสู่นรกนะครับ ไอ้น้องกระตุยเนี่ยคือกระตุยจะมีปัญหานิดนึงอ่ะคือแบบบางทีไอ้ตอนล่าง phase อ่ะ phase ตัวเล็กอ่ะไอ้ตอนนั้นผมค่อนข้างงงนะคือมันอาจจะเพราะว่าดูคุกกี้มันไม่ปกติอ่ะแล้วแบบผมก็เลยกะจังหวะยากแล้วก็ผมต้องบอกเลยว่า ในที่ผมเล่นจบมาแล้วนะแล้วผมมาพูดย้อนหลังนะ ไอ้ buff ก่อนนี่คือดีมากคือได้ใช้แบบคุ้มค่าสุดๆเลย แต่ว่าโคตรเลยโคตรประเสริฐนะครับเพราะว่าเราชนบ่อยมันเร็วมาก คือไอ้ด่านเนี้ยยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ไอ้ด่านสุดท้ายเนี่ยผมบอกเลยว่าของจริง อันนี้อะไรเนี่ย bonus time bonus time ไอ้ bonus time ตอนนี้ผมลองไปตรงกลางว่ามันจะ loop ได้ไหม ดูดิว่าจะขึ้นเข้าอีก loop จำไม่ได้เหมือนกันนะเพราะมันจะมี loop ของ bonus time อยู่นี่เนี่ยเข้าอีก loop ได้ลูกไฟก่อนลงนะครับ พุ่งเร็วปี๊ดนี่เลยครับกระต่ายฟ้าแลบนะครับ นี่อันนี้กระดาษนี้ก็มีทำลายอยู่บ้างลูกไฟต่อนะครับกระต่ายฟ้าแลบแป๊บแป๊บนี่พุ่งยังต่อเนื่องพุ่งยังต่อเนื่องเห็นไหมเร็วจี๊ดเร็วจี๊ดเร็วจี๊ดเนี่ยแต่กระต่ายอ่ะเล่นกระเบงเนี่ยผมถ้าที่ผมรู้สึกไม่ค่อยดีอย่างหนึ่งก็คือไอ้ skill ล่างเนี่ยไอ้ phase ล่างอุ้ยหมุนลงโอเคไอ้ phase ล่างนุ่มนิ่มอ่ะมันเปลี่ยนเยลลี่ธรรมดาเป็นเยลลี่ของตัวมันเองแต่โดยมาตรฐานของด่านเนี่ยในด่านหลังๆอ่ะมันจะเป็นหมีลุงซะเยอะ แล้วก็เยลลี่ธรรมดาก็ไม่ได้เยอะมันก็ดูไม่ได้กำไรมากเนี่ย ไม้ 9เนี่ยขึ้นด่านสุดท้ายนะครับเฮ้ยไม่ใช่ไม้9ไม้8ไม้7นี่เผลอๆก็จบนะเพราะมันเร็วจริง เนี่ยเรามีเกาะนะครับเมื่อกี้มันไอ้ก่อนนั้นมันมีพุดดิ้งเพราะว่าเราไม่ใช่ก่อนนี้มันมีดึงหลุมเนี่ยเพราะว่าเรามาจากสมบัติพุดดิ้งไงแต่จริงตอนนั้นผมเล่นผมลืมนะ <laughs> เพิ่งมาเห็นตอนเช็คคลิปเดี๋ยวหลังได้กูมีพุดดิ้งนี่หว่า มีพุดดิ้งให้มันหล่นได้อะไรเงี้ยแต่โอกาสหล่นมันก็เนี่ยเดี๋ยวคุณดูมันก็มีอยู่บ้างแต่ไม่ได้มากหรอกนี่มีหล่นอยู่มีหล่นอยู่ตอนนั้นผมเล่นผมยังงงอยู่เลยว่ากูพุดดิ้งเอ๊ะทำไมมันดึงหลุมได้เองวะได้ buff มาตอนไหนงงอยู่นะเพิ่งมาสังเกตจริงนะครับป้ายเนี่ยเยลลี่ธรรมดามันน้อยมากเลยแต่แต้มเราก็ดีมากเลยไม้เจ็ดเริ่มแบบเหลือๆเลยนะเข้าด่านสุดท้ายอ่ะ มันจะวนน่าจะวนด่านเนาะนี่นะครับเนี่ยจุดนี้ก็มีปัญหานะก็เหมือนจังหวะแม่เหล็กอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเฉพาะสัตว์เลี้ยงนั่นแหละ มันเลยโดนเนี่ยโล่ตอนนี้หมดแล้วนะคือเข้าสู่จุดอันตรายของเราแล้ว แต่ถ้ามันมีลูกไฟพุ่งอยู่มันก็ safe แหละแต่มันไม่ได้พุ่งตลอดไง อันนี้กระตุยโดดโดดโดดไปนะครับ1,600 1,600 1,600ชึบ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 โอเค ตอนนี้11677มันจบอันดับหนึ่งอยู่แล้วแต้มเรามาแรง ไม้8ได้อะไรมานี่ไอ้ผมน่าจะข้ามนะ น่าจะข้ามไป อันนี้ข้าม อันนี้ก็ไม่ค่อยคอนเทนต์เท่าไหร่นะเรามาคอนเทนต์แล้ว ข้ามไป อยากได้พวกแม่เหล็กอะเอ้ยชีตละชีตหรือตั้งเลือกอะไรวะ น่าจะชีตว่าวะมันเพิ่มเหรียญนะครับอ๋อผมจำได้ ตอนนั้นผมเลือกเพราะงี้ตะการนี้เลยแวมไพร์ไม่วิ่งนานไม่ทรมานเลือกชีสเค้กแม่งเล่นแป๊บเดียวจบไม่ค่อยทรมานดี <laughs> คือแวมไพร์มันวิ่งนานอ่ะแล้วมันพอวิ่งนานโอกาสเสียชนมันเยอะมันทรมานมันเหนื่อยคือตอนนั้นแบบว่าเจอไม้เจ็บผมก็หลอนแล้วนะ ไม้แปดมันเร็วขึ้นกว่านี้อีก32% พระเจ้า ไม่อยากเชื่อผมอยากให้ดูไม้นี้นะคือถ้าผมเลือกแวมไพร์มาผมบอกเลยว่าฝันร้าย nightmare เนี่ยคุณดูดินี่คือชีเค้กโอ้โหนี่คือชีเค้กแล้ว nightmare แล้วนะเนี่ยโอ้โหเนี่ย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 โอ้โหเนี่ยเปิดมาก็จับไปหนึ่งดอก โอ้ย nightmare สุดๆ nightmare โคตรๆเลยอ่ะเนี่ยเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวโห มองไม่ทันนะครับตอนลูกไฟดูผมแทบจะปิดตาเล่นได้เลยนะครับเพราะว่าไม่ใช่อะไรมองไม่ทันเปิดตาก็ไม่ช่วยอะไรกูก็กระโดดไม่ทันอยู่ดีนี่เอ๊ะจุดนี้หลบไม่ยากโอ้ยหลบไม่ยากแตกไปเลยเมื่อกี้ <laughs> เนี่ยมันพุ่งเร็วมากเลยอ่ะมันเร็วมากเลย นี่ปั๊บแต่แต้มก็มาเร็วเหมือนกันนะแป๊บแป๊บ600แต่แป๊บแป๊บก็จะตายเหมือนกันนะครับมันทรมานสั้นดีอ่ะตอนนั้นผมคิดแค่นั้นเลยแล้วก็ คิดถูกนะที่เลือกมาว่าทรมานสั้นจริงๆ เลือกผมเลือกไปมาไม่ได้คิดเลยว่าต้องวิ่งขนาดไหน ตัวนี้จบตัวนี้จบนะครับไปพุ่งอีก <laughs> พุ่งยาวๆแล้วก็ skill เร็ว skill นี่ skill ก็จะจุด save ผมได้ประมาณหนึ่งเพราะมันไม่หล่นหลุมไงนี่ไม้นี้ตัว save เยอะตัว save เยอะ นี่พันล้านแล้วนะครับ เพราะเห็นไหมแต้มมันไม่ได้หวือหวาแล้วเพราะว่าด่านสุดท้ายแต้ม base มันน้อยแต้ม base จากด่านมันน้อย ไม่ค่อยมีอะไรให้ buff ได้เฉิดฉายมากนัก จึ๊บจึ๊บนี่พุ่งไปต่อปิดท้ายป่ะ1,200มีชุบจากอะไรวะอ๋อจากทัวร์จากทัวร์จากทัวร์ นี่โล่ได้ใช้ครบนะครับไม่เป็นไรตาปิดท้ายเลื่อนเหลือน้อยนิดเดียว นี่7,300นะครับน่าจะ9,000กว่าถึงอ่ะ อันนี้ผมจำไม่ได้ว่าตอนนั้นผมเลือกอะไรนะครับไหนดูซิคุกกี้อ๋อไม่ใช่เลือกนี่ ได้ buff ไม่ได้ได้ buff ชีวิตมานะมันอยากให้ผมทรมานนานกว่าเดิมดีนะมันไม่ส่ง buff พลังงานลดช้ามาด้วย แต่ทรมานจริง รีไปก่อน อันนี้ใหม่เหมือนตอนนั้นผมจะจำ skill สัตว์เลี้ยงไม่ได้นะครับ ข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน อันนี้ไม่เอาจำได้ว่าไม่เลือกอยู่ นี่นะครับ ตอนนี้คือ 36% นะครับ จาก buff อันนั้นอย่างเดียวนะ อย่าลืมว่าเรามี buff เซตแรกนะครับ เนี่ย เพราะตอนนั้นผมเลือกตัวนี้เพราะว่าหนึ่งเลยคือลูกไฟเนี่ยเรามีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือมันเก็บเยลลี่ไม่ค่อยได้นะครับแต่แน่นอนแหละผมไม่ได้แคร์ลูกไฟมากหรอกได้อะไรที่มันช่วยให้มัน safe safe เราก็จะดีกว่า เนี่ยวิ่งไม่ทันไรเนี่ยโล่มันไปกระจุยหมดแล้วนะเฮ้ยตอนผมเล่นไม้แล้วไปถ้าคือผมปวดหัวมากแบบว่าสุดๆอ่ะทั้งลายตาทั้งชนทั้งหงุดหงิดคือมันแบ่งมันมีประเด็นหงุดหงิดสองอย่างโอ๊ยลูกอีกมันมีประเด็นหงุดหงิดสองอย่างหนึ่งคือเรื่องของการพลาดใช่ไหมสองก็คือเรื่องของความเร็วมันลายตา แล้วแบบว่าคือบางคนก็คิดแยกกันไงแต่ผมไม่สามารถคิดแยกกันได้คือผมหยิบมันมารวมกัน คือแบบกูพลาดคือกูพลาดไง <laughs> แล้วมัน ทรมานมาก ตอนนั้นมันเส้นทรมานมากโอ้ยเดี๋ยวรวยนะ มันพลาดสัมภาษณ์ซะคือพลาดไม่พอแล้วมันยากโอ้รวยเลยเนี่ยมันทรมานจริงๆโอ้โห โอ้โห นี่เนี่ยมันเร็วมากเลยนะคือคนดูไม่ผมไม่รู้สึกไง แต่ตอนนั้นผมเล่นผมไม่ไหว <laughs> ไม่ไหวมันเร็วจริงกันและประเด็นคืออะไรรู้ไหมไอโอคือผมเล่นรอบแรกอ่ะมันตกหลุมตายก่อนเว้ยเว้ย ลีคือประเด็นคืออะไรรู้ไหมนักแปลธาตุเป็นตัวที่ skill มันไม่ค่อยมีจุดวูบวับคืออย่างเมื่อกี้ชีเซมันมีปล่อย skill บ้างไอช็อตปล่อย skill ก็มาตา แต่แปลธาตุเราไม่มีอย่างนั้นนะครับมีเต็มที่คือปาร์ตี้เหรียญไม่มอนตอน skill ซึ่งมันช่วยน้อยมาก มันเลยเหมือนวิ่งสดอะนะครับแบบทรมานทั้งเป็นตายทั้งเป็นนะครับทรมานเหลือเกิน ผมจะเผลอๆจะไม่ได้ลงมั้งว่าผมเล่นถึงไม้10ได้ไหมน่ะอย่ามาดูกันนะครับเผลอๆเนี่ยจะจบที่ไม้นี้ <laughs> คือไม่ไหวอ่ะตอนนั้นไม่ไหวมันทรมานมากอ่ะไม่เคย คือเราเคยเล่นทรมานมาหลายรอบนะแต่รอบนี้คือแบบว่าเป็นรอบที่เอ้ยเราเหนื่อยจริง ทรมานอ่ะคือมันวิ่งไม่นานนะเพราะว่าแป๊บเดียวตายแต่แบบมันเอาทุกเน้นมันเอาทุกดอกมันทรมานทุกดอกนะครับ มานี่ตอนนี้โล่ยังมีอยู่ยังได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้พุ่งอยู่อันนี้ save อยู่ครับ save อยู่600กว่าล้านนะครับ ชึบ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 นี่650ครับ โยนไปโยนไปแต้มเนี่ยเราอยู่อันดับเท่าไหร่วะ1ป่ะอุ้ยล่วงอีกแล้ว1หรือ2เนี่ยจำได้ว่าแถวๆนี้นะครับ โอ้เราอันดับเราทรงดีอยู่แล้วนะครับอ๋ออันดับ1เหรออันดับ1โอเคควรจะ1เหรอวิ่งเร็วขนาดเนี้ย ก็คือพอผมเล่นรอบ2ผมคิดในใจอย่างเดียวเลยนะขอไม่ลงหลุมก็พอเพราะเราจะไม่ได้ชุบชีวิตแล้วมันขาดทุนเยอะเกินไปไอ้แต่ตอนชุบรอบแรกผมตกใจมากเลยเอ้ยทำไมมันไม่ชุบของสัตว์เลี้ยงวะที่กูต้องทรมานเดี๋ยวนี้เพราะมันชุบ buff ก่อนอะไรเงี้ยไอ้ที่เราเสียดายคือชุบของสัตว์เลี้ยงเพราะสัตว์เลี้ยงมันชุบเยอะนะครับตอนนี้คือก็ยังทรมานอยู่เพราะโล่เราไม่มีแล้วนะครับ โยนไป1,000 กว่าล้านนะครับ เนี่ยไอ้ช็อตเนี้ยแตกแน่นอนอุ้ยรอดอ๋อมีลูกไฟโอเค มันเลยรอดมันเลยรอดไอ้จุดแบบเมื่อกี้นะมันเสี่ยงแตกมากนะครับผมบอกเลยรอดเฉยนี่คุ้มมีคุ้มครองนี่1,000 กว่าล้าน ไปต่อ นี่1,400ครับ1,400โยนต่อไป ตอนนี้1,500ครับน่าจะตุยแล้วมั้งเร็วๆผมจะหมดความทรมานสักที หมดความทรมานแล้วมีเล่นไม้10แบบผมอุ้ยโอเคตอนนั้นผมน่าจะเลือกตัวดีๆแบบ buff ดีๆแล้วไม่ใช่ตัวดีๆตัวแบบตึงๆเลยอ่ะที่เล่นกับ buff เราแล้วเจ๋งอ่ะ นี่อัศวินนะครับเมื่อกี้เนี่ยนะพยากรณ์มันมี buff ดีก็จริงแต่ตัวมันไม่ค่อย content เท่าไหร่ นี่แหละอัศวินผมบอกเลย ผมจำได้ผมเล่น take เดียวจบด้วยผมบอกเลยแบบว่าพลาดอะไรไม่รู้กูไม่เอาแล้วพอแล้วชีวิตกูพอแล้ว <laughs> แบบไม่เอาแล้วดูเนี่ยเจ้าอะไรไม่เล่นทันเอาอะไรไม่เล่นทันอ่ะ โอ้โหไอ้ตรงนี้ไม่อยากจะคิดโอ้โหล่วงอยู่แล้วมันล่วงอยู่แล้วเนี่ยคุณดูโอ้โหมันล่วงอยู่แล้ว คือตอนนั้นใจผมแบบว่า กูท้อชีวิตมากกูท้อเลยอ่ะแบบว่าไอ้ โอ้คำนี้ต้องมากูท้อโอ้โหดูอันนี้ไม่เท่าไหร่ไงไอตอนลูกไฟมันชิวไอตอนวิ่งธรรมดาทรมานมาก โอ้ย ดีไอช็อตนี้ถือว่าปาฏิหาริย์อยู่นะครับช่วยเราอยู่นะ นี่ไม่แผ่วไม่แผ่วไม่แผ่วใกล้จะหมดแล้วครับ มียังนี่อุ้ยดีเนี่ยเฮ้ยไม่แน่อาจจะไม่ทรมานขนาดนั้นแต่ผมจำความรู้สึกตอนนั้นได้แบบไม่ไหวอ่ะมันเหนื่อยอ่ะ เหนื่อยมากเลยอ่ะเหนื่อยได้ไหมไอ้ไม้มันนักแปรธาตุมันแดกพลังเยอะสุดแล้วไม้อัศวินไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่มันสะสมมาจากนักแปรธาตุไง นี่ครับไปต่อเนี่ยมันไม่ค่อยจะวิ่งสุดเท่าไหร่พุ่งอย่างเดียวคือแซงอยู่แล้วนะครับอย่างเงี้ยพุ่งกันทั้งด่านนี่ล่วง ไม่เป็นไรผมช่างแม่งอะไม่รีด้วยตอนนั้นอ่ะมันสะสมมันสะสมนะครับนี่พุ่งอย่างเดียว2,000 ล้านอ่ะเล่นแบบ <laughs> ภาพแบบลอยถ้วยอ่ะ โอ้ดีแล้วจะไม่จบอีกเหรอพุ่งอีกเหรอจะพุ่งเลยอ๋อมันมี buff ชุบมา อ่ะ2,500ว่าถึงวะไม่ถึงตายแล้วเนี่ยถึงอยู่อ่ะปิดท้ายโอเคประมาณนี้ เจอคลิปถัดไปสวัสดีครับ